วิธีการใช้ตั๋วแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ตั๋วรออ่านฟรี มีประจำ1ใบในทุกเรื่อง เลือกเว็บตูนที่ต้องการอ่านเลย เลือกตอนที่มีแถบรออ่านฟรี กดปลดล็อก อ่านฟรีได้ทันที ถ้าใช้ตั๋วรออ่านฟรีหมดแล้วก็สนุกต่อได้ด้วย ตั๋วเช่า เลือกเว็บตูนที่ต้องการอ่านเลย กดแลกตั๋วเช่าที่แถบสีม่วงมุมซ้ายบน หากยังไม่มีแคช กดไอคอน C ที่มุมขวาบนเพื่อเติมแคชก่อน และกดย้อนกลับเพื่อแลกตั๋วเช่า เลือกรายการตั๋วเช่าและกำหนดจำนวนตั๋วเช่าได้ตามต้องการ จากนั้นกดแลก ปลดล็อกตอนที่ต้องการ แล้วไปสนุกกันเลย เคล็ดลับ ถ้าเปลี่ยนใจหรือแลกตั๋วเช่าเกิน ก็สามารถกดยกเลิกได้ เพื่อเปลี่ยนกลับเป็นแคช กดที่ไอคอน 3 จุดที่มุมบนขวา แล้วเลือกประวัติการใช้ตั๋ว กดยกเลิกแล้วเลือกยกเลิกการแลกตั๋ว แค่นี้ตั๋วที่แลกก็ถูกยกเลิกและเปลี่ยนกลับเป็นแคชแล้ว พิเศษ อีกวิธีที่จะได้อ่านฟรีก็คือ ตั๋วของขวัญ จากหน้าแรกเลื่อนซ้าย2รอบจะเจอกับเมนูกล่องของขวัญ เล่นกิจกรรมหรือรับตั๋วของขวัญเพื่ออ่านฟรีได้อีก โหลดแล้วอ่านเลยที่ KAKAO WEBTOON